ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อเผยเสี่ยหมีเตรียมลงมือเองคุยรือดิเกอร์ เอลนาเชียงนานรายงานว่าโรมันอับบราโมวิชเจ้าของสโมสรเชลซีเตรียมลงมือด้วยตัวเองพูดคุยกับอันโตนิโอ รือดิเกอร์และเอเย่นเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับสโมสร เซนเตอร์ทีมชาติเยอรมันเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแนวรับของโธมัส ทูเคิ่ลแต่ด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้มีความกังวลว่าเจ้าตัวจะออกจากทีมไป ที่ผ่านมาทางสิงห์บลูพยายามเจรจาเรื่องขยายสัญญากันมาอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ โดยรายงานเผยว่าตัวเลขค่าเหนื่อยที่นักเตะเรียกร้องนั้นสูงเกินกว่าที่สโมสรจะยอมรับ จากรายงานของเอลนาชงนานเผยว่าโรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมต้องการเจอกับรือดิเกอร์และเอเย่นในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อพูดคุยเรื่องต่อสัญญาด้วยตัวเอง สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าทางเสี่ยหมีพร้อมที่รับฟังข้อเสนอตัวเลขที่สูงระดับเดียวกับที่นักเตะต้องการเพื่อรักษาแข้งวัย 28 ปีให้อยู่กับทีมต่อไป ดีกว่าปล่อยให้ทีมอื่นและทีมต้องไปทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่เข้ามา ตำนานหงส์ฟันธงเชลซีทำพลาดครั้งใหญ่ที่ขายแทมมี่แล้วซื้อลูกากูมาแทน เอียนรัชตำนานดาวยิงหงแดงออกโรงวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาว่าเชลซีทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ตัดสินใจขายแทมมี่อับราฮัมออกไปแล้วทุ่มเงินก้อนมหาศาลเพื่อซื้อโรเมลู ลูกากูเข้ามาแทนเมื่อต้นซีซั่น บอกตรงๆว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้นมากที่ได้เห็นลูกากูย้ายกลับมาล่าตะข่ายให้กับเชลซีครั้งหลังประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในลีกอิตาลีแต่น่าเสียดายที่กลับทำได้ไม่ดีพอหลังผ่านไปแล้วครึ่งฤดูกาลเพชฌฆาตหน้าติดหนวดกล่าวกับ gambling.com เราทุกคนรู้ว่าลูกากูคือหนึ่งในดาวยิงจอมถล่มประตูที่มีคุณสมบัติพร้อมแค่ไหนและไม่มีอะไรให้ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกแล้วแต่หลังจากที่เจ็บจนต้องพักยาวไปรอบหนึ่งความเฉียบคมที่เคยมีกลับหายไปจนหมดสิ้นซึ่งอาจต้องโฟกัสไปที่เรื่องของความฟิตก่อนเป็นอันดับแรก อย่างไรก็ตามในฐานะผู้เล่นสไตรเกอร์เมื่อคุณต้องรอคอยโมเมนตัมของตัวเองให้กลับมาอีกครั้งแต่สุดท้ายก็ยังปลดล็อกไม่ได้อยู่ดี ย่อมส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความมั่นใจรวมถึงตำแหน่งตัวจริงในทีมด้วยเช่นกัน ผมกล้าพูดเลยว่าตอนนี้แฟนๆของเชลซีอาจจะเริ่มสงสัยในตัวบอร์ดบริหารและผู้จัดการทีมแล้วว่าทำไมพวกเขาต้องขายแทมมี่อับราฮัมออกไปอยู่อิตาลีแล้วทุ่มเงินก้อนมหาศาลเพื่อซื้อลูกากูกลับมา เพราะหากวัดกันเฉพาะปัจจุบันแทมมี่กำลังเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนานกับโรม่ายิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำและพัฒนาศักยภาพตัวเองสูงขึ้นเรื่อยๆจนน่าจะกลายเป็นตัวท็อปของลีกเกาโชได้ในเร็วๆนี้ โชเซ่ มูรินโญ่เองก็มีความสุขที่ได้ร่วมงานกับแทมมี่ในทุกๆวันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงระหว่างโธมัส ทูเคิ่ลกับลูกากูฉะนั้นคิดตามเอาแล้วกันว่าใครคิดถูกหรือคิดผิดเกี่ยวกับการย้ายทีมของพวกเขา โทนี่ คัสคาริโนอดีตแข้งของเชลซีมองว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นคนที่คาบช้อนเงินช้อนทอง หลังเตรียมเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมเอเวอร์ตัน สื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าอดีตแข้งสิงห์บลูกำลังจะได้เป็นกุนซือคนใหม่ของทอฟฟี่ ซึ่งในมุมมองของคัสคาริโนชี้ว่าแลมพาร์ดโชคดีอย่างยิ่งที่ได้ทำงานกับทีมชั้นนำทั้งที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลย เขาเป็นคนที่โชคดีซึ่งผมหมายถึงในทางที่ดีนะ เขาเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่ง เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม คัสคาริโนกล่าวผ่านทอล์กสปอร์ต เขาได้งานกับดาร์บี้ชัดเจนว่าลุงของเขาแฮร์รี่เลดแนปมีความสัมพันธ์กับดาร์บี้อยู่บ้าง และแนะนำเขา เขาเป็นคนที่ฉลาด แต่ผู้จัดการทีมที่ได้อันดับ 6 ในแชมเปี้ยนชิพจะได้งานกับเชลซีเนี่ยนะ ไม่แน่นอน เขาได้โอกาสเพราะเขาเป็นตำนานของเชลซี มีสถานการณ์ที่ยากลำบากภายใต้การคุมทีมของเขา และการห้ามซื้อนักเตะซึ่งต้องใช้แข้งเยาวชน แต่เมื่อเขาออกไปผมคิดว่าพวกเขาอยู่ที่อันดับ 9 ของตาราง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดี แต่เขาเป็นผู้จัดการทีมที่คาบช้อนเงินช้อนทอง เพราะมีหลายอย่างเกิดขึ้นกับแฟรงค์ เพราะเขาทำได้ดีในฐานะนักเตะ เขายังไม่รับเครดิตจากความสำเร็จที่เชลซี นี่ไม่ใช่การปักหมุดของแฟรงค์ มันคือเรื่องจริง โจนซอลาแมนยู โอบามยองไปบาซ่า อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ 30 มกราคม 2565 ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหน้าหนาวใกล้ปิดตัวลงเต็มทีแล้ว ล่าสุดกลายเป็นฟิลโจนที่มาแรงแซงเพื่อนๆปีศาจแดง อย่างดอนนี่ ฟานเบกและเจสซี่ลินการ์ด เพราะแว่วๆมาว่ากำลังจะถูกปล่อยตัวให้สโมสรดังเมืองน้ำหอมยืมใช้งาน ส่วนอุสมาน เดมเบเล่ปีกบาร์เซโลนาทำท่าจะได้มาโชว์เพลงแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกเพียบ โดยเฉพาะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอสเปอร์ และแน่นอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้น เรามาดูกัน Official บาร์เซโลนายืมอาดามาตราโอเล่ปีกจอมพลังของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มาใช้งานจนจบฤดูกาล พร้อมถือออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ที่ราคาราว 30 ล้านยูโร Official ฟิออเรนติน่าคว้าอาตูกาบราวกองหน้าชาวบราซิเลียนมาจากบาเซิลด้วยค่าตัว 14.5 ล้านยูโร โดยกาบราวเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นสตาดิโออาเตมิโอ ฟรังคีถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 Official อินเตอร์มิลานยืมเฟลิเป้ ไกเซโดหัวหอกจอมเก๋าชาวเอกวาดอร์ของเจนัวมาใช้งานจนจบฤดูกาล นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปิดดีลคว้าตัวโบโน กิมาไรส์กองกลางชาวบราซิเลียนของโอลิมปิกลียงได้เรียบร้อย โดยนักเตะจรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คถึงปี 2026 ค่าตัว 40 ล้านยูโร บวกโบนัส 8 ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ขณะที่ลียงกำลังจะได้ตัวโรแมงแฟฟกองกลางคนเก่งของแบรสมาแทนที่บรูโน่ กิมาไรส์โดยราคารวมโบนัส 15 ล้านยูโร ข่าวจาก TF1 บาร์เซโลนาตกลงยืมตัวปีแอร์เอมริก โอบามยองกองหน้าดาวดังอาร์เซนอลได้เรียบร้อยทว่าอุสมาน เดมเบเล่ปีกชาวฝรั่งเศสจำเป็นต้องย้ายออกไปก่อนถึงจะปิดดีลได้ ข่าวจากเคราดโรเมโร ล่าสุดเดมเบเล่เตรียมที่ย้ายไปค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยตอนนี้มี 2 สโมสรเมืองผู้ดีใกล้ที่จะตกลงกับบาร์ซ่าในการคว้าตัวดาวเตะวัย 24 ปี ที่ราคาราว 20 ล้านยูโร ข่าวจากเดลิเมล ลุยดิอาสปีกดาวดังปอร์โต้กำลังจะเป็นดีลซบลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นขั้นตอนการตรวจร่างกายแล้ว โดยคาดว่าการตรวจร่างกายจะแบ่งเป็น 2 วัน คือเสาร์กับอาทิตย์ ข่าวจากเดอะไทม์ นอกจากนี้หงแดงได้มีการติดต่อไปยังฟูแล่มเพื่อขอคว้าตัวฟาเบลคาวันโยปีกดาวรุ่งพุ่งแรงวัย 19 ปีทว่าเจ้าสัวน้อยต้องการที่เก็บคาวันโยไว้กับทีมจนจบฤดูกาล ข่าวจากเดลิเมล กรานิตชาก้ากองกลางดาวดังอาร์เซนอลจะไม่ย้ายทีมในเดือนนี้อย่างแน่นอน ถึงแม้ได้รับความสนใจจากสโมสรในอิตาลี โดยเฉพาะโชเซ่ มูรินโญ่เฮดโค้ช RS โรมาที่อยากได้ตัวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ฟิลโจนส์ปรากำลังสำรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากชีรองแดงบอกโด โดยตอนนี้ทั้งสองสโมสรเริ่มเจรจากันแล้ว และรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายจากราฟ รังนิกกุนซือปีศาจแดงเท่านั้น ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ล่าสุดแมนยูไนเต็ดพร้อมแล้วที่ตอบรับข้อเสนอยืมตัวโจนจากบอกโด และเวลานี้ขึ้นอยู่กับการเลือกของดาวเตะวัย 29 ปีว่าจะไปหรือไม่ไป ขณะที่เอริกไบยี่เซนแบ็กเพื่อนร่วมก๊วนแมนยูไนเต็ดจะไม่ถูกปล่อยตัวในเดือนนี้ เอดินสันเขานี่ฮอกจอมเก๋าชาวอุรุกวัยที่จะหมดสัญญากับปีศาจแดงหลังจบฤดูกาลนี้กำลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์เพลตโดยยักษ์ใหญ่แดนฟ้าขาวอยากได้ดาวยิงวัย 34 ปี มาแทนฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าดาวรุ่งคนเก่งที่เตรียมถูกขายให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ข่าวจากเดลี่มิเรอร์ คริสตัลพาเลซกำลังพยายามอย่างหนักที่ขอยืมตัวดอนนี่ฟาเบกกองกลางชาวดัตช์ของแมนยูไนเต็ดมาใช้งานข่าวจากฟาบิโซโรมาโน เอเวอร์ตันเป็นอีกทีมที่อยากได้ตัวฟานเดเบกมาร่วมทีม เนื่องจากเป็นนักเตะที่แฟรงค์แลมพาร์ดว่าที่กุนซือคนใหม่ทอฟฟี่สีน้ำเงินต้องการตัว ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน เบรนท์ฟอร์ดยังคงพยายามที่ปิดดีลคว้าตัวคริสเตียนเอริกเซนกองกลางดาวดังชาวเดนิสมาร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยคาดว่าเดบีให้สัญญาระยะสั้นแค่จบฤดูกาลนี้พ่วงออปชั่นเซ็นเพิ่มอีก1ปี หรือจนจบฤดูกาลหน้าข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ยูเวนตุสกำลังเจรจาคว้าตัวเดนิสซากาเรียกองกลางเลือดสวิตที่กำลังจะหมดสัญญากับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักหลังจบฤดูกาล โดยพวกเขามีความมั่นใจที่จะได้ตัวในเดือนนี้เลย หลังยื่นข้อเสนอเงิน 7 ล้านยูโรรวมโบนัสให้สิงห์หนุ่มพิจารณาเรียบร้อยข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ขณะเดียวกันยูเวนตุสกำลังพิจารณาขายโรดิโกเบนตันกูกองกลางทีมชาติอุรุกวัยที่กำลังได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่าและท็อตแนมฮอสเปอร์ ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ยื่นข้อเสนอชิ้นใหม่มูลค่า 30 ล้านยูโรให้ยูเวนตุสพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวเบนตันกู ซึ่งเป็นข้อเสนอระดับเดียวกับที่แอสตันวิลล่ายื่นให้มาหลายก่อนหน้านี้ข่าวจากเจลูกา ดิมาเซโอ นอกจากนี้ไก่เดือยทองมีความคืบหน้าในการเจรจากับม้าลายในการขอยืมตัวเดยัน คูลูเซฟสกี้ตัวรุกชาวสวีดิชมาใช้งานพ่วงออปชั่นซื้อขาด โดยคาดว่าออปชั่นดังกล่าวจะเปลี่ยนเป็นบังคับซื้อทันที หากทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันเอาไว้ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่สโมสรได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า และจำนวนเกมที่นักเตะลงเล่น สเปอร์และยูเวนตุสกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของคูลูเซฟสกี้ด้วยเช่นกัน โดยมาลายต้องการ 40 ล้านยูโรหากมีการขายขาดเกิดขึ้น พร้อมกันนั้นไก่เดือยทองใกล้ที่จะตกลงปล่อยตัวไบยานคิว ปีกดาวรุ่งเลือดกระทิงดุให้บาเลนเซียยืมใช้งาน และมีความมั่นใจว่าจะสามารถหาทางออกให้กับเดเล่อัลลี่และตองกีเอ็นดอมเบเล่สองผู้เล่นมิดฟิลด์ได้ ปารีสแซงต์แชร์กแมงล้มแผนที่ขอยืมตัวตองกีเอ็นดอมเบเล่จากท็อตแนมฮอสเปอร์เนื่องจากไม่สามารถเคลียร์พื้นที่ภายในทีมให้กับเอ็นดอมเบเล่ได้ ข่าวจาก TF1 ล่าสุดเอ็นดอมเบเล่อาจจะได้กลับไปเล่นให้กับต้นสังกัดเก่าอย่างโอลิมปิกลียงโดยตอนนี้ลียงเริ่มเจรจากับสเปอร์แล้วถึงความเป็นไปได้ที่ยืมตัวนักเตะมาใช้งาน ดักการ์ดลุยส์กองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนของแอสตันวิลล่าได้รับข้อเสนอจากสโมสรที่ไม่เปิดเผยชื่อในเวทีพรีเมียร์ลีกข่าวจากทอล์กสปอร์ต ลีดยูไนเต็ดไม่มีแผนการที่ปล่อยราฟินยาปีกตัวเก่งเลือดแซมบ้าซึ่งรับการทับทามจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเดือนนี้ขณะเดียวกันยุงทองยังคงให้ความสนใจที่จะยืมตัวทาคุมิมินามิโนะตัวรุกชาวญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลมาใช้งาน ข่าวจากฟาบริโซโรมาโน โลรองกอสเซลนีอดีตปราการหลังอาร์เซนอลเตรียมอำลาชิลงแดงบอกโดหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงที่จะยกเลิกสัญญากันเรียบร้อย ข่าวจากเลอกิฟ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ